ฝั่งใช้ไม่เหมือนกัน อย่าเอาไป จริงๆมันก็ได้แล้วแต่เรา สบายใจ แต่จริงๆพี่ฟ้าก็คือบางทีอะพี่ฟ้าก็ใช้เอาข้างนี้มาไว้ข้างนี้เพราะบางทีมันสามารถที่จะลอนเข้าและลอนออกได้ในเวลาเดียวกันนึกออกว่า นี่คือหัวแรกสำหรับคนที่อยากทำลอน เดี๋ยวให้ดูตัว กล่องหนึ่งคือคุ้มมาก คุ้ม อยากสั่งซื้อเห็นลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างไหม นั่นแหละ นะ อันนี้คือหัวมัน หัวเนี่ยเขาจะมีปรับความร้อน ลมนะ ความแรงของลม ความร้อนของลม ปรับได้เลยตามใจ ตามใจเรา หัวเราจะไปตามใจใคร มันได้หมด ทีนี้ที่บอกเมื่อกี้นี้ว่าหัวเขาเยอะมาก มันเรื่องจริง นะ เราสระผมมาเปียกๆ นี่คือใหม่แกะกล่อง เอาให้ดูกล่องใหม่ ลมนี้เสียบง่ายมาก เสียบไปแบบนี้ เห็นไหม มันมีอะไรง่ายกว่านี้ไหม อยากถาม มันไม่มี เสียบได สาย ไม่สั้นไม่ยาว อุปสารไม่สั้นไม่ยาว แกะออก ทำให้ดู นี่รีวิวขนาดนี้แบบไม่จกตา ซื้อก็ซื้อ อย่าคิดเยอะ แป๊บ ขออนุญาตเอาไว้ข้างล่างก่อน ไม่ปลอดภัยละ ทำให้หัวหลุด แป๊บนึง น้องหัวหลุดเมื่อกี้กดไม่แน่น รีวิวมันก็ต้องรีวิวอย่างเงี้ย พอเราขายของมากไปเนี่ย คนไม่เชื่อ คนไม่ชอบ มันต้องรีวิวอย่างนี้ คนชอบ อ่ะ งงอะดิ งงเหมือนกัน เรากดไปอย่างเงี้ย ไม่ติด เพราะว่าน้องไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่า มันง่ายเกินไป นี่ก็ไม่ชอบอะไรที่มันรู้สึกว่ามันดูแบบง่ายเกินไป จะไปกดทีเดียว ทำไมไม่กดให้มันสนิท ก็ไม่กดตรงนี้ให้มันแน่นไง มันจะไปสนิทได้ยังไง มันต้องให้เข้าล็อกของเขา แป๊บนึง หลังจากที่เรากดลงไปแล้วเราบิดด้วยสักรอบหนึ่ง กดหัวลงไปแล้วบิดนะ อย่าไปกดอย่างเดียวเมื่อกี้มันไม่แน่น เพราะว่าพี่ฟ้าไม่ได้บิด กดลงไปแล้วบิดสักปึ๊กมันจะดังกรึก ถ้าดังกรึกนั่นคือเข้าแล้ว